กาแฟเบลโซ เป็นกาแฟเพื่อคนรักสุขภาพ ใส่ใจในทุกกระบวนการ คัดสรรจากกาแฟอาราบิก้าแท้จากสเปน ไม่มีไขมันทรานส์ ไม่มีคอเลสเตอรอล ใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาล ผสมผสานกับส่วนประกอบที่ลงตัวมากถึง 29 ชนิด ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากกระบองเพชร ส้มแขก ถั่งเช่า ทำให้รสชาติหอมอร่อย กลมกล่อม กาแฟเบลโซ ห่วงใยคุณ มอบให้กับคนรักสุขภาพเช่นคุณ
นะคะโดยเฉพาะสายตาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องบำรุงหนักมากๆเพราะว่าพี่ว่าทำงานหนักมากเลยนะคะถ่ายหนังถ่ายละครถ่ายรายการทีวีเจอแสงไฟหนักมากแต่รู้ไหมว่าสิ่งที่ทำลายเราตั้งแต่ตื่นนอนตอนเช้ายันเข้านอนตอนที่เรามีเวลาว่างก็คือโทรศัพท์ในการทำงานนะคะในการดูสิ่งต่างๆที่มันเพลิดเพลินโทรศัพท์มีแสงสีฟ้าที่ทำลายสายตาหนักมากๆเชื่อว่าทุกคนต้องใช้โทรศัพท์ด้วยสายตาเสียนะคะต้องดูแลตัวเองด้วยดูแลแบบพี่อ้วนก็ได้นะคะเป็นกาแฟประจำตัวเลยนะคะ BLAZO Coffee มีมากมายหลายเหตุผลที่ทำให้พี่อ้วนต้องดื่ม BLAZO Coffee เพราะว่า BLAZO Coffee เนี่ยมีส่วนผสม ถึง 29 ชนิดกาแฟตัวนี้ใช้หญ้าหวานนะคะไม่ทำลายสุขภาพดื่มทุกวันนะคะป้องกันและก็ฟื้นฟูสายตาที่เสียหายไม่ว่าจะเป็นวัยไหนทำงานอะไรถ้าคุณยังต้องเล่นโทรศัพท์อยู่คุณจำเป็นที่จะต้องดื่ม BLAZO Coffee ไม่ใช่ความลับของสายตาดีของพี่อ้วนนะเป็นเปิดเผยเป็นกาแฟที่หลายๆคนในประเทศไทยดื่มกันอยู่แล้วแต่พี่อ้วนจะมาบอกว่า BLAZO Coffee เนี่ยดื่มทุกวันนะคะสายตาพี่อ้วนดี
สวัสดีครับโจนัสแอนเดอร์สันนะครับวันนี้ผมมาเจอกาแฟใหม่นะครับ BLAZO Coffee ที่เขาบอกว่า 29 in 1 พอดูข้างล่างผมหายห่วงนะฮะมันจะไม่ใส่น้ำตาลเลยนะครับจะใส่ความหวานจากธรรมชาติอย่างเดียวเลยนะครับนอกจากนั้นยังมีสารสกัดมีวิตามินอะไรที่แตกต่างออกไปที่มันมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะครับคราวนี้ทดสอบต้องชิมเลยครับนี่เลยฮะผมเตรียมเป็นถ้วยใหญ่เลยนะฮะเพราะว่าเล็กๆผมไม่เป็นฮะผมเล่นใหญ่อย่างเดียวเลยนะครับมาดูครับ กลมกล่อมจริงๆแล้วก็หวานพอดีพอดีและที่สำคัญหอมกาแฟมากๆแล้วก็มีรสชาติที่ดีนะครับพอดิบพอดีเลยครับ ผมว่าอันเนี้ยผมกล้าการันตีเลยนะครับถ้าหากว่ามองหากาแฟดีๆที่มีประโยชน์นะครับสิ่งที่ตอบโจทย์ก็คือ BLAZO Coffee นั่นเองนะครับลองดูนะครับไม่ผิดหวังแน่นอน
สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากกันสำหรับใครที่ชอบดื่มกาแฟนะครับโดยเฉพาะคนที่รักสุขภาพแล้วเป็นไอเทมเด็ดห้ามพลาดเลยครับนี่ก็คือ BLAZO Coffee นะครับมีสารสกัดนะครับจากสมุนไพรถึง 29 ชนิด ช่วยบำรุงเรื่องสายตานะครับแล้วก็ลดความดันโลหิต รวมไปถึงคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยก็สามารถดื่มได้นะครับเพราะว่าจะมีส่วนผสมที่เรียกได้ว่าเป็น ตัวครีมเทียมนะครับจากน้ำมันรำข้าวนะครับแล้วก็หญ้าหวานเราไม่ได้ใส่น้ำตาลในนี้ครับต้องง่ายๆเลยนะครับแล้วก็แบบว่าใส่น้ำร้อนเนี่ยนะครับใส่น้ำร้อนนะครับใส่น้ำร้อนปุ๊บแล้วเราก็แบบว่าฉีกแล้วก็ชงได้เลย นี่ครับว้าว ชอบมากอะไรที่มันง่ายๆนี่แล้วก็แบบว่าใส่เลยนะครับนี่ แล้วก็ชงเลยเพราะว่าละลายง่ายนะครับแล้วก็รสชาติดีเวลาไปไหนนะครับก็พกพาสะดวกยิ่งแบบว่าเรามาต่างจังหวัดนะครับหรือว่าไปต่างประเทศบางทีไปดื่มกาแฟแล้วมันไม่ถูกใจถูกจริตนะครับก็นี่เลยครับพวกจะชอบมากการดื่ม กาแฟของ BLAZO Coffee นะครับ ใครที่แบบว่ารู้สึกอ่อนล้าเหนื่อยแรงนะครับก็เลยแบบว่าเพิ่มเสริมกำลังรวมไปถึงคนที่ ชอบดื่มกาแฟอยู่แล้วนึกออกไหมแล้วก็อยากจะแบบว่าควบคุมน้ำหนักด้วยนี่นะครับเดี๋ยวให้ดูสีนิดนึง ลองดูสีนะครับนี่ความแบบว่าน่าดื่มของเขานะครับเป็นอย่างไร นี่ ไขมันเบาหวานคุมน้ำหนักนะครับ ลดการอ่อนเพลียนี่ โอ้ย รสชาติแบบมันโดนอ่ะคนรักกาแฟแล้วแบบชอบดื่มกาแฟเวลาที่มันดื่มกาแฟที่ใช่และเพื่อสุขภาพโดยเฉพาะสายตานี่สำคัญมากเลยนะครับเวลาที่เรามีอายุมากขึ้นการที่เราทำงานหนักดูมือถือบ่อยๆหรือว่าเราต้องใช้สายตาเยอะๆตัวนี้ช่วยบำรุงสายตาด้วยนะครับแล้วก็ตัวโกเองมีปัญหานิดนึงมากกว่าคนอื่นคือพวกแบบว่าเข่าข้อหรือว่ากระดูกอะไรพวกนี้ก็ช่วยในเรื่องของการทำให้เข่าข้อของเราได้ดีขึ้นได้ด้วยครับนี่ แต่สำหรับบางคนนะครับที่บอกว่า ไม่ได้แบบว่าอยากจะดื่มแค่กาแฟอย่างเดียวนะครับเพราะว่าอาจจะแบบว่าไม่ได้เลือกดื่มกาแฟเราก็มีโกโก้ด้วยนะครับนี่เลยตัวโกโก้ตัวนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นตัวที่ใช้ครีมเทียมนะครับจากน้ำมันรำข้าวเหมือนกันแล้วก็มีคอลลาเจนนะครับมีผงโกโก้รวมไปถึงนะครับมาตรฐานการผลิตเนี่ยก็ได้โรงงานมาตรฐานมีใบรับรองการผลิตจากอย.นะครับมีระบบป้องกันนะครับแล้วก็มีระบบประกันคุณภาพจาก GMP HACCP จากหน่วยงาน BSI โรงงานผลิตแบบ ระบบนะครับ Clean Room มั่นใจห่วงใยสุขภาพด้วยกาแฟเบลโซนะครับคือแค่นี้เราก็มีความสุขแล้วที่เราแบบว่าได้ดื่มอะไรดีๆเพื่อสุขภาพเพื่อคนที่คุณรักเราก็สามารถไปให้เขาเป็นของขวัญได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ก็เอามาฝากแค่นี้ Cheers
สวัสดีค่ะทุกคนหลายๆคนอาจจะสงสัยอยู่นะคะว่าลิต้ากินอะไรอยู่นะคะ ก็คือลิต้าเนี่ยกินกาแฟนะคะ ตัวช่วยในการ burn นั่นเองนะคะ หลังจากที่ออกกำลังกายมาเนี่ยลิต้าก็จะกินกาแฟตัวนี้เลยนะคะ ก็คือกาแฟเบรโซนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าแพ็กเกจของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะเผื่อหลายๆคนสนใจอยากกินบ้างนี่นะคะก็คือกาแฟเบรโซตัวนี้ที่ลิต้ากินเลยนะคะ ตัวนี้เขาจะช่วยในเรื่องของการเร่งระบบเผาผลาญในร่างกายนะคะ ยิ่งเรา ออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยเนี่ยจะดีมากๆเลยเห็นผลไวมากๆเลยนะคะที่สำคัญเขาไม่มีแคลอรี่ไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะกินแล้วไม่อ้วนด้วยนะคะเป็นกาแฟที่ทำจากสมุนไพรถึง29ชนิดนะคะแล้วก็มีหญ้าหวานที่ให้ความหวานแทนน้ำตาลอีกด้วยนะคะคืออยากจะบอกต่อเลยนะคะแล้วกาแฟเนี่ยรสชาติอร่อยหอมหวานมากๆมันทานดีมากจริงๆนะคะอยากทุกคนลองเลยนะอยากหุ่นดีนะคะผอมเพรียวนะคะแบบไม่ต้องอดอาหารนะคะแบบไม่ต้องโยโย่แบบปลอดภัยนะคะแนะนำเลยค่ะกาแฟเบรโซ่ลองไปหาซื้อทานกันนะ